สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับ วันนี้ครับมาพูดคุยเรื่องราวของ Manchester United นะครับ มีบิ๊กแมตช์ครับ ต้องเปิดบ้านเจอกับทางของ Arsenal นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่ต้องกักต้องดึงตัวผู้เล่น ต้องจัดเรียงให้ดีนะครับ เพราะเกมต่อไปของพวกเขาคือการเล่นในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง เจอกับเรอัลโซซีดัดนะครับ นี่คือถ้วยที่มีความหวังที่สุดที่จะสามารถลุ้นไปฟุตบอลยุโรปได้นะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าคืนนี้ความพร้อมแมนยูจะมีแค่ไหนนะครับ และจะมาในรูปแบบไหนในการเจอกับอาร์เซนอลครับ ไปติดตามได้กับ My Man U กับต้อง พัทนีย์ครับ เอาละครับมาพูดคุยกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าทางด้านของ Manchester United เองนะครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆนะครับ ในลีกอันดับก็ไม่ดีนะครับ รวมถึงเนี่ยพอไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเองก็ยังมีการกึกการกัก แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีสถิติดีมากๆนะครับ ในการเล่นฟุตบอลยุโรปณตอนนี้ในยูโรปาลีกพวกเขายังไม่แพ้เลยนะครับ ถ้าอัปเดตในเรื่องของสถานการณ์หน้าล่าสุดนะครับ เรื่องตัวผู้เล่นของ Manchester United เองแน่นอนว่าตอนนี้รายชื่อเนี่ยเจ็บเป็นหางว่าวเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าคนที่ลุ้นฟิตก่อนนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะมาทันหรือไม่ทันเนี่ยก็คือในด้านของแฮร์รี่แม็กควายกับเนอูกาเต้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าสองคนนี้นะครับถ้าไม่ผ่านความฟิตจริงๆเนี่ยทางด้านของ ruben amorim ก็จะไม่ส่งลงสนามแน่นอนนะครับ ส่วนในรายอื่นๆเนี่ยยังคงเจ็บยาวทั้งหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแนวรับอย่างลีซันโดมาร์ติเนส จอห์นนี่อีแวนส์ รวมถึงลุคชอด้วยนะครับ ส่วนตัวสำคัญนะผมว่ามั่นใจเลยก็คือทางด้านคอบบี้เมนูนะครับรวมถึงอามัดดิอาโลเนี่ยก็ถือว่าเป็นสองตัวสำคัญนะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ดังนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีปัญหาเยอะจริงๆนะครับในค่ำคืนวันนี้มาลุ้นกันเลยครับว่าทางด้านของฝากฝั่ง ruben amorim เนี่ยก็จะจัดทัพจัดทีมอย่างไรนะครับรวมถึงเกมนี้อย่าลืมนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยจะไม่มีทางด้านของโดกูนะครับที่ไปติดโทษแบนอีกนะครับดังนั้นการจัดทัพน่าสนใจมากนะครับซึ่งมันก็มีข่าวข่าวมากมายนะครับว่าอาจจะมีการให้โอกาสดาวรุ่งนะครับลงสนามในเกมนี้เลยหรือเปล่านะครับอย่างทางด้านของเจ้าไอเดนเฮฟเว่นหรือว่าจังเป็นชิโดโอบินะครับอาจจะได้ลงคู่เลยนะเพราะว่าในเกมนี้ต้องมีการ rotate พอสมควรนะครับข่าววงในต้องบอกว่า ruben amorim เนี่ยตอนนี้เนี่ยปวดหัวมากกับสภาพทีมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าที่ผมเช็คดูนะครับถ้าเราไปดูในเรื่องของความพร้อมของ Manchester United เองเนี่ยในแผงแรกนะที่คิดว่าน่าจะลงในเกมนี้นะครับตามการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือสื่ออังกฤษเนี่ยเขาก็มองว่าแมนยูไนเต็ดคงจะมาในระบบเดิมนั่นแหละคือ สาม สี่ สอง หนึ่ง เพราะว่าอโมริมเนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนแปลงการเล่นแน่นอนนะครับก็น่าจะออกสตาร์ทมา สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของเดลนาน่าเหมือนเดิมนะครับสามแนวรับผมว่าน่าจะลงตัวที่ชุดนี้ไปก่อนนะครับถ้าจะต้องใช้สามเซนเตอร์ก็คือทางด้านของเลนี่โยโรมาไทเดลิกนะครับรวมถึงทางด้านของ วิกตอร์ ลินเดเลิฟที่ฟิตกลับมาสู่ทีมแล้วส่วนคู่กลางเนี่ย มันไม่มีไม่มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับบรูโน่ต้องลงเล่นกับคาซิมิโร่หรือถ้าจะมีขยับจริงๆถ้าบรูโน่ต้องไปเล่นตัวบนนะผมว่าน่าจะเป็นในด้านของคริสเตียน อีริกเซนที่จะมาเล่นตรงนี้ได้นะครับแต่อาจจะดูพละกำลังน้อยไปอาจจะไม่ใช้นะครับซ้ายขวานะครับแน่นอนครับทางขวาก็จะเป็นมาสโตวีนะครับส่วนทางซ้ายก็จะเป็นดาโล invert wing back ไปนัดที่แล้วถูกวิจารณ์พอสมควรนะครับกับลูกที่จะจ่ายไม่จ่ายแล้วก็สุดท้ายลูกนั้นไม่ได้ประตูไปนะครับส่วนตัวรุกนะครับโจเซอร์ Zirkzee หรือว่าทางด้านของกานาโชจะลงเหมือนเดิมนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นลาสมุสฮอยลุนแต่จริงๆส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ให้ทางด้านของชิโรโอบีเนี่ยได้ลงออกสตาร์ตตัวจริงเหมือนกันนะครับในขณะที่ฝากฝั่งของอาร์เซนอลนะผมไปดูสักนิดนึงเนี่ยในเกมนี้ต้องบอกอาร์เซนอลเองค่อนข้างจะ ลงตัวกับชุดปัจจุบันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีตัวเจ็บยาวเยอะไม่ว่าจะเป็นบุกโยซาก้าคายแฮเวสนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่พวกนี้มันเจ็บยาวไปแล้วนะครับดังนั้นพวกเขาก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอะไรมากนักในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในทาง ทฤษฎีเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยความสำคัญต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ย คือเขาก็อยากได้แต้มกับอาร์เซนอลนะครับแต่เกมที่สำคัญที่สุดคือเกมที่เจอกับทางด้านของเรอัลโซเซียดาดถ้าผ่านเข้ารอบได้ไปรอบแปดทีมเล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและถ้าได้แชมป์มันคือทางลัดที่ดีที่สุดในการไปฟุตบอลยุโรปนะครับกลับกันในทางของอาร์เซนอลนะครับเกมนี้เนี่ยพวกเขาเองก็น่าจะต้องมุ่งมั่นอย่างเต็มที่แม้ว่านะครับคะแนนณตอนนี้จะห่างกับลิเวอร์พูลถึงสิบหกแต้มหลังจากชัยชนะกับลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับพวกเขาแข่งน้อยกว่าสองนัดก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติอ่ะเก็บมาอีกหกแต้มได้กับสองนัดที่เก็บตกนะครับก็จะขยับไปมีหกสิบก็จะตามอยู่สิบนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าอาร์เตต้าจะเล่นอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเกมนัดต่อไปพวกเขาในยูโรฟาแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรเยอะเพราะนำทางด้านของ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนไปเก็บผลนัดแรกมาถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งดังนั้นภาพเกมรวมนะครับผมยังมองว่าทางด้านของอาร์เซนอลเองเนี่ยเล่นแบบปลดปล่อยเล่นแบบสบายๆมากกว่านะครับเกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเดินหน้าบุกเข้าใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโจมตีด้วยลูกกลางอากาศเลยด้วยซ้ำ และนั่นแหละครับพอบอกว่าลูกกลางอากาศโดยเฉพาะลูก set piece ต้องยอมรับแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยเสียประตูกับลูก set piece บ่อยมากปรากฏว่าในเกมนี้อย่างที่บอกไปแม็กควายกับอูกาเต้คาดว่านะครับจะลงไม่ได้ไว้ก่อนแน่นอนดังนั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับโดยเฉพาะปกติแม็กควายจะเป็นตัวที่คอยมงคอยเก็บคอยกวาดลูกอะไรแบบนี้นะครับเดลิกเองอาจจะได้แต่ได้ไม่ครบทุกลูกนะครับแม็กควาย percentage ดีกว่านะครับรูปเกมผมบอกเลยครับออกมาเกมนี้เนี่ยยูไนเต็ดเองค่อนข้างจะ เรียกว่าเล่นแบบกักๆเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันก็ถ้าเกิดส่งตัวหลักลงอ่ะผมว่าตัวหลักลงแน่ๆก็คือทางด้านของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับที่จะต้องลงเป็นตัวหลักในเกมนี้แน่นอนเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยอาจจะ ไม่ถือว่าเป็นตัวหลักมากเพราะหมุนเวียนกันไปนะครับโดยเฉพาะแนวรับส่วนตัวรุกเนี่ยเอาดีที่สุดเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็ Zirkzee กานาโชแล้วก็ทางด้านของ ฮอยลุนนะครับซึ่งถ้ามองว่าถ้าแมนยูไนเต็ดจะไปเจาะเกมรับของอาร์เซนอลอย่างไรนะผมมองได้อย่างเดียวเลยคือต้องเล่นเกมฉาบฉวยผมเชื่อว่าเกมนี้จะถูกอาร์เซนอลนะครับขึ้นมาเล่นเกม counter pressing เข้ามาบีบเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่แดนบนไล่ไปแดนกลางและแมนยูไนเต็ดต้องยอมรับนะครับว่า เป็นแบบนี้มาตลอดซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเจอเกมไหนก็ตามเจอผู้เล่นที่เดินขึ้นมาบีบเนี่ยพวกเขามักจะเสียศูนย์จ่ายบอลพลาดและมันนำไปสู่การเสียประตูทุกนัดไปนะครับก็ต้องคอยดูนะครับแต่ไม่ใช่ว่าอาร์เซนอลจะไม่มีทางเจาะนะครับอาร์เซนอลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีช่องว่างก็คือการดันลายสูงนั่นแหละครับก็ต้องใช้วิธีการเล่นด้วยการเล่นกับลายของทางด้านอาร์เซนอลนะครับด้วยการที่หาจังหวะสวนกลับแทงทะลุช่องและหาโอกาสขึ้นไปเติมเพื่อจบสกอร์ผมมองงี้นะครับฮอยลุนเนี่ยถ้าเป็นการแทงช่องและหลุดไปเดี่ยวๆผมว่าฮอยลุนไม่สามารถจบสกอร์ได้ต้องมีตัว support นะครับณตอนนี้แมนยูไนเต็ดปัญหาคือการ support ในแนวรุกมันยังไม่ดีนะครับแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับแดนกลางที่บอกไปเราจะเห็นหลายๆครั้งว่าบรูโน่ต้อง drop ลงมาเล่นข้างล่างถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าทางด้านของบรูโน่พอไปเล่นตัวบนไม่สามารถเล่น combination play ได้และไม่สามารถจ่ายบอลแนวลึกแบบที่เป็นตัว หรือเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเองได้นะครับก็ต้องขยับลงมาเล่นแบบนี้เกมนี้เนี่ยผมเอาจริงนะหลายคนสงสัยว่าแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยจะเอาจริงหรือเปล่า จะปล่อยให้ทางด้านอาร์เซนอลไปเลยไหมคือจริงๆนะมันเป็นการสมคบคิดนะครับของทฤษฎีแฟนบอลและกันผมใช้ทฤษฎีแฟนบอลนะครับแต่ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย ทีมไหนก็ตามนะครับไม่มีทางที่จะปล่อยให้ทีมตัวเองแพ้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามองรูปเกมภาพรวมเนี่ยอาร์เซนอลเองก็น่าจะมาจัดใหญ่จัดเต็มนะครับทีนี้ล่ะถ้าอาร์เซนอลมาจะเล่นแบบไหนเพราะอาร์เซนอลก็คงไม่เคยเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นเราจะเห็นสังเกตได้ว่าทางด้านของมิเกลอาร์เตต้านะครับจะเล่นในแบบเดิมๆก็คือการขึ้นเกมริมเส้นนะครับออกข้างออกมา cut back มีการยิงตรงกลางใช้วิธีการเจาะพื้นที่สุดท้ายโดยทางด้านของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับรุกเข้าไปในพื้นที่ half space ไปลุยกับกองหลังนะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยณตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่เยอะในการยืนหลังสามเราจะเห็นได้ว่าแต่ละครั้งที่การยืนตำแหน่งนะครับทางด้านของแมนยูไนเต็ดจะมีความเรียกว่าตกใจมีการยืนลายที่ไม่ค่อยแน่นอนต้องย้ำนะครับถ้าใครดูฟุตบอลเนี่ยจะบอกว่าการยืนหลังสามเนี่ยมันจะต้องมีตัวที่เป็นตัวรองตัวสุดท้ายเพื่อรอว่าถ้าเกิดมีเกมรุกฝั่งตรงข้ามหลุดมาอาจจะต้องเข้าบทบังหรือเข้าสกัดกั้นเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายซึ่งแมนยูไนเต็ดณตอนนี้ปัญหาคือการที่พวกเขายืนแนวลายเนี่ยเท่ากันเลยโดยเฉพาะหลังสามคนเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันจะเป็นปัญหาแค่ตรงนี้นะครับส่วนวิธีการบิวอัพเอาจริงกับผมเลิกบิวอัพไปเลยดีกว่าสำหรับ Manchester United เพราะว่าโอ้โหนะตอนนี้ผมว่าไม่จำเป็นเลยนะครับแมนยูไนเต็ดต้องเล่นเกมฉาบฉวยวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าแมนยูไนเต็ดถือว่าเป็นรองทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็ตามทีมเล็กทีมใหญ่นะครับก็ ต้องเล่นให้รัดกุมนะครับในการเจออาร์เซนอลนะครับถ้าอยากจะชนะอาร์เซนอลอันนี้พูดถึงในเรื่องของการที่พวกเขาต้องการจะชนะนะครับซึ่งแน่นอนย้ำนะครับย้ำว่าแมนยูไนเต็ดต้องการชนะอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่โซนข้างล่างแกถ้าเกิดชนะปุ๊บมันจะหลุดขึ้นมาอีกสักอันดับหนึ่ง สองอันดับอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความ safety มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ถ้ามองว่าแมนยูไนเต็ด จะใส่เต็มร้อยขนาดไหนคืออย่างที่บอกไปชนผลการแข่งขันเนี่ย มันก็อยากจะใส่เต็มร้อยแต่อย่าลืมนะครับในสัปดาห์หน้าเจอกับโซซิดัดคุณต้องเก็บตัวหลักๆนะครับแล้วก็ ต้องเล่นเกมรุกแน่นอนเพราะเล่นในบ้านต้องการชนะเพื่อเข้ารอบนะครับ ก็เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดเล่นในแบบฉบับของตัวเองนะครับเล่นเกมอึดอัดเล่นเกมที่ทำให้อาร์เซนอลเรียกว่าทำประตูหรือว่าเข้ามาเจาะพื้นที่ยากที่สุดนะครับแต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้ว แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่ง ความดุดันความมีสปีดบอลที่ดีกว่าของอาร์เซนอลได้นะครับผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดเกมนี้เนี่ย จะเรียกว่า แพ้ให้กับอาร์เซนอลไปนะครับอันนี้มองแบบตามตรงเลยนะผมมองว่าไม่มีประตูไหนที่แมนยูไนเต็ดจะไปเข็นไปเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้ในวันที่ขาดตัวหลักๆอย่างทางด้านของลิซันโดมาร์ติเนสหรือว่าจะเป็นทางด้านของอามัดดิอาโลไปได้เลยนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้ แมนยูไนเต็ดสู้ดีที่สุดแต่จะไม่ชนะและมีสิทธิ์แพ้มากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันครับหลังเกมนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับกับ My Man U ว่าทางด้านของ Manchester United ทำได้ดีแค่ไหนมีจุดดีจุดด้อยแต่ละคนเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างก็เดี๋ยวมาติดตามได้กับ My Man U กับต้อง พัทนีย์นะครับยังไงวันนี้ฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ